เอิ้นหมูมาได้ไหม เอิ้นหมูมาได้ไหม โอ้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 จะไปไหมลูกจะไปไหม อู้ไปขึ้นขนาดนี้โอ้ยลูกก็ได้ อย่าไปไหมลูกล่ะ มันน้ำมันมันหัวเลยเตอร์นะเตอร์
เออไปดักหน้าก็ได้เอาน้องเด้อ
เก่งได้นี่เนาะเอาน้องกาแฟตื่นนอนนะวะลูกว่า
เบิ้ง
เอื้อยก็เอาน้องก็ได้ได้มันนี่เป็นพี่เลี้ยงได้มันนี่นะ เป็นเอื้อยเอาน้องได้วันนี้นะเก่งแท้เลยดิเอาเอา เอาเอามาไปไปไป มันไม่ได้ให้ไม่รัดเอาน้องเด้อมันเด้อเอาน้องเพ่เด้อ เอาน้องก็เป็นได้ให้ไม่รัดเอาน้องซะบาทนี่ เพิ่นน่ะเอาเอาเอา เอาก็อยากหลับสิเตะเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่เพิ่นก็ดงดำนาอีกแล้วฮะ
เนี่ยน่ะ
มึงเหี่ยวโอ้ยเหนียวไทยบอลมาดูว่า
มึง
โอ้โอ้ เออพบพ่อกันอีกตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยเนาะเอาทักทายสบายดีป้าลุงเด้อเอา
มูดินบาท
มีเงินบาทเป็นยังลูกนะ มาหอยเชอรี่บาทบ่เบิ่งฮะ โอ้ยเมอร์ลินบาทพุ่นน่ะ
ไม่หาซื้อบะ
หึ
มือ
แม่น
บะซื้อได้
มันบาทซื้อเป็นยังลูกล่ะ
บาง
เอาน้องก็ได้ได้ป้าลุงเอ้ยเก่งเลยนะสบายดีป้าลุง
เอ๊ะ กับประตู
อ่าน้องได้ใช่ลูกล่ะเฮ็ดเป็นยี่บ่น้องนี่ อันเด้ แม่ลงดำหน้าแล้วเอ้ยก็เอาน้องถ่าเพิ่นตื่นนอนได้พี่น้องเอ้ยเนาะนอน
แต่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 บ้านตึกตึก
ตอนแรงๆยังอีกให้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอีกให้นึง
แต่ว่าแต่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 ว่าแต่ตึกตึกตึก
ก็คือสิแล้วเอาอย่าเฮ็ดน้องก็ลูกล่ะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเชยเดี๋ยวน้องเก่งได้ผุนได้ผุนโอ้โอ้โอ้พาน้องล้มล้มบัดนี้ อันแม่เพิ่นกะลงดำหน้าอีกให้สุดท้ายพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮากะ บ่ได้ลงน้ำเพิ่นเนาะยังบ่เซาตีนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังย่านว่าน้ำคันเข้า บ่เซาก็เลยบ่ได้ลงน้ำเพิ่นก็เลยเอาล้านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ว่าล่ะ อมจะดูอย่ามาเอาออกซะนี่แว่นี่เอ๊ะอันนี้ <laughs> เอาดินเอาออกเลย <laughs> เอาออกเลยหาวเลยบาดนี่บ่ใช่น้องก็อยากล่ะ
กินเลย
บ่กินแน่น้องเนาะใหญ่เด้อเนาะเอานมบ่ลูกล่ะ
ก็ประตูกินนุ่มแหละ
ใหญ่ก็บ่ต้องกินนม
ชงไหนบ้า
นี่น่ะนมชงก็มีอยู่ด้วย อึบ เอ้าป้อนน้องอ่าป้อนน้องก็เป็นได้พูด เออเอื้อยเดี๋ยวน้องเก่งไงได้เอื้อยเชอนี่ฮะบ่กิน <laughs> น้องเก่งนะใช้เสือเอื้อยครีมไปใช้เสือ เอื้อยครีมไปทางไหน แม่รัดเอิ้นหยังลูกล่ะไปไปเบิ่งหยังน่ะไปเบิ่งแม่รัดเอิ้นหยังน่ะ อึบอ่ะน้องไปไปไปเฮ้อ เอาเอิ้นเปิ้นสักเด้พี่น้องเอ้ยบาดนี่ไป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 เบิ่ง ไปไปไปเบิ่งหยังน่ะ ฮะ หยังลูก
โอ้รถไถปิ้ง
เฮ้ย
พุ่น
อ้าวว้าวไปเบิ่งแม่มันสาบกันแท้นี่ เอิ้นไผเอิ้นไผ
ลุง ลุง
ใช้ลุงบ่ได้อยู่เฮือน
เรียบร้อยมันนี่
อ้าวสร้างว่าแท้ น้องเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ใช่น่ะเฮ็ดใช่เอิ้นหมู่น่ะแม่ เอิ้นหมู่มาน่ะแม่ เอิ้นหมู่มาน่ะแม่ โอ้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 จะไปไหมลูกจะไปไหม อู้ไปขึ้นขนาดได้สูงสูงอันนี้
บ่ย่อลงมาพี่ก่อนบ่
ว่าเตอสั่งว่าเทวายอ
ตีนนั่นหั่นนะ ย่อตีนนั่นหั่นนะเอียงเอียงลงมาบ่ได้บ่
โอ้ยลูกก็ได้
ไปเลยไปเลย
อย่าไปไหมลูกล่ะ
น้องจอนดีกันนะ เด้อเด้อไปเด้อ
มันน้ำมันมันหัวเลยเตอน่ะเตอ
เอาขาดออกก่อน
ใช้กระครีมได้มาเอาน้องครีมไป
ขาดชุดลงเลยดิ เอ้มันแน่นอยู่เลยเอาเอาเอาลงลงใจหัวไปนะ งับลงงับลง
หนูไทยเปลี่ยนนะพี่น่ะบางเนี่ยใช้กระครีมมาเอาน้องถ่าไปเดี๋ยวไปสิปัดจับเธอแม่ไป
แน่นอยู่ใส่เนาะ อาจารย์นะมาดึงขาดเลยนะ
เลี้ยวซะบ่น่ะ ว่าสิเลี้ยวซะบ่
จะเอาขึ้นนี่นะแบบมือต้องเงี้ยเลย ดึงไม่ได้ปะ
จุกเลยพี่น่ะบางเนี่ยเอาจุกแลดออกมาเลย เยอะน้องน่ะ เนี่ยเตอร์น้ำมันคือบุปิดบ่นะคืออะไรจะโจะอ่ะ
สามแตกมันแตกนะ
บ่ใส่น้ำมันแตกด้วย
ใช้ลูกจอยให้ได้
โอ้ยเนาะ
แม่งลมต้องหัวมาแล้ว
นี่แต่เตอเอิดป้าป้าเอิดยังวะ กำลังเอาจุกอยู่ นั่นล่ะเห็นบ่โอ้ยเปิดกระหัวได้พุ่นน่ะ หัวได้ <laughs> หัวยังอันนี้ มาเลยหัวได้หัวควันบ่อันนี้ เอ้ยพุ่นน่ะเอ้ยเห็นหัวควันนี่บ่อันนี้ มาเลย ปางงางปางงาง
กล้องเจ้าไปตั้งไว้ น้ำมัน
หน้าชุงนะมันอันอันมันพลาดได้ เป็นอยู่บ่
โอ้ยมันเนี่ยน้ำมันเหนียวแบบ
อ้าตื้อ หัวนี่กับเนี่ย โอ้ยหากะมาเพิ่นจนแล้วนั่นน่ะ เอ้า เพิ่นจนแล้วหากะมานี่สิ
ตกขนาด พาน้องตก
เฮ้ย
จู้
ค่อยไป ว่าจะเอาขึ้นข้างหน้านี่มาไต่ข้างหน้ามาเลยเนาะ คนไม่ได้เจ็บบ่
ว้าวไอ้เทียมน้ำมันเครื่องออกมาเลย
ให้ให้สุดท้าย
มันเครื่องออกมาเลย
ให้สุดท้ายกะฮะ
ป้า ป้าน้ำมันเครื่องออกมาเลย
ออกหมดเลยแล้วไปขึ้น แล้วว่าสิไต่ข้างหน้าเมื่อนี่พี่น้องเนาะขาดแล้วแล้ว อันน่ะตาตาอย่าพาขึ้นฮะให้ลงขึ้นก่อนให้พ่อต้องขึ้นก่อน ให้เบิ่งน่าสิปีนต้องหันอีกเถอะเบิ่ง
ตับไก่นี่มัน
แล้วว่าสิไต่เมื่อนี่แล้วนี่ ไปไหมลูกไป
น้ำมันเครื่องออกมาเลย
น้ำมันเครื่องอาวุธเลยแล้ว
ไปแล้ว
ใช่ป่ะเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย ว่าสิเมื่อแล้วบัดว่าปีนท้องป้างง่างอยู่ ได้ยินแต่เสียงไอเตอร์เอิ้นป้าป้าอยู่มัวแต่เอาลานอยู่ทั้งเฮือนพุ่นก็ได้ ไม่ได้เห็นน้ำเพิ่น ป้าเอิ้นคนมาช่วยแน่ว่าไอเตอร์ว่ะบ่เตอร์ เอิ้นคนมาช่วยไปสั่งตัวเองก็แล่นลงรถแล้ว
นี่ยก อาจจะได้ละ
บ่เตอร์คือบ่แล่นลงช่วยอ่ะนะยังสิว่าเอิ้นคนมาช่วยนี่มันยังนะ
ก็ยอด
กบ
มันไปเฮ็ดเสียงบ่ได้กินนะปล่อยมันไปเด้อมันใหญ่ก่อน
ห้ามมาเด็ดเลย
โอ้มาดิ
เนาะบ่ได้เอาไปเมื่อดินกบเอาเมื่อดิน ตกใจเบิด มาเตอะพ่อตัวสิมาเฮ็ดมาตายตอนจบบ่เตอะ โอ้ยเนาะ กล้าเพิ่นก็เรือนะน้องนอนเรือเพิ่นก็ได้เอามาให้งัวกิน มันเหียจะโจกลงพุ่นน่ะ ปิดบ่ได้บ่ เป่งออกเบิดซะแล้วจังนั้น เป่งออกใช้กระตุกมันไว้เบิดซะ เบิดเอาไปจัก ยังอยู่บ่ ยังหลายบ่
อืม
คือบ่ออกซะ
ป้าป้ามาว่าแล้วป้าอันอยู่หันรถสิปิดมันนี่ก็ต้องปิดอีกมันนี่
โยปีนแล้วตัวเบิ่ง
ว้าวแม่น่ะดีมันนี่ ต้องปิดอีก
แล้วว่าสิไต่คะน้ามาวะ
พอล่างเนี่ยกลัวพอเลย
อ้าวเนาะล่างกับท่านได้ล่างแล้วเฮ้ยหาก็ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ หาก็ขึ้นมาตอนนี้เนาะก็ยังสิว่าล่างเลยทันที
ไข่เต็มอยู่
ขี้ไข่เต็มอยู่ไอ้เตอวะ มันขาดบ่มันแตกบ่ มันเอามันตรงบ่ได้ได้แบบนี้เนาะหากระซ้ำมานะ กระซ้ำไว้หวดอันน้ำมันน้ำมันไว้จุพื้นจุไฟใครกลัวไปจ้ะ มันนี่จุไฟได้ดอก มันมันตรงบ่ได้ได้นี่ มันบ่นั่นใช่มันบ่เป็นมันแตกเลย
โอ้ไม่ได้โอ้ได้อีกแค่เนี้ยโอ้ย
เอากระซ้ำหันมาตรงเอาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยผู้ ตายตายตอนท้ายตายตอนจบดินเอ้ย น้ำมันไหลจากโจกออกพี่น้องเอ้ย รถไถก็ได้
นะ ขังนี่ก็ตาจุกๆมากมึงไง
ได้จกโจกแล้วนะเห็นบ่ เห็นบ่น้ำมันมันไหลออกนะ
ได้เต็มอันนี้
เต็มแล้ว ลุงจอยยังไปหายังมาใส่อยู่
เมื่อไงเป็ดน่ะกินได้
ฮะเป็ดจะกินน้ำมันบ่สะ
ไม่เชื่อวูเรียกว่าหาเก็บกินเลย
ฮะ เป็ดกินบ่
เบิดนะ เจ๊กูเห็นโอ้ย
เอ้าส่งกุญแจได้ใช่นะ มันบ่มีบ่คือเห็น เห็นถุงมันนะ อันนี้ถุงกุญแจนะลูกเอาไปให้ประตูเข่งโซ่รถเล่ากี้นี่ นี่ได้ทางเข้านี่ได้ นี่ได้นี่ได้ หมดละ อุ้ยอมยังอันนี้
นี่ ผมเห็นได้อันนั้นเลย
อมยังอันนี้
ผมเห็นได้อันนั้นเลยปะผมเห็นได้อันนั้นเลย
ฮะ บ่เห็นล่ายัง
ใช่ที่จุ่มๆอันนั้นเลยนะ
บ่ พุดอมยัง อมยังเอาตะตะตะ
อมจิ
อมจิ โอ้ยเถ่าแล้วก็อมจิ
อม อมแบะ
อมแบ่ยังอันนี้ ฮะ
ไม่กินบ่ได้มันเป็นกระเป๋าได้
บอกอมแบ่ยัง กระเป๋าหน่อยบ่ ได้เสืองามได้อันนี้นะบอกให้เสืองามได้ ให้ซื้อเสืองามให้ ให้ซื้อเสืองามให้
เบิ่ง
อ้ายเฒ่าแล้วก็ยังอมแบ่อยู่นี่
เปิดได้
ฮะ
เปิดได้แค่ใส่ดู
อุ้ยไว้ให้น้องจุกกว่าอม ไว้ให้น้องจุกอมกว่า
มันก็เบื่อ
ฮะ
ก็เบื่อนี่
กัดบ่ได้ได้จังว่าไว้ให้น้องจุกอมนะ
อม อืมคือหายบุษะ
ทำบ่ได้บ่ได้น้องจอยเฮ็ดโอ้ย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 เฮียบ่แล้วเฮียบ่แล้วเฮียบ่แล้วเบิ่ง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 อึบอึบอึบ ใช้ใช้ใช้ หุ่นน้ำมันเฮียบ่ได้เบิ่ง
โอ้ยสายน้ำมันกูดี
เฮียเบิดเลยมันก็หลายนะว่าอย่าเอากระซ้ำมันมาตุง มันไว้ใส่อันนั้น ใบหวดพื้นหวดไฟ
ลูกเอากระซ่ามาตรงอ่ะ
น่าจังว่าบอกคนอยู่เอากระซ้ำมาตุงเอาว่ะเออเหยียบตีนป้าได้ด้วยเหยียบตีนป้าเนี่ยเลือดออกอุ้ยยังบ่เช้า
อืม
ใส่หลายยังเลย
แล้ว
เดี๋ยว
มา
ยังไร
หลาย
ปะ
ซื้อมาสองแสนลูกถึงใช่จนเจือด
อ้าตะว่าใส่หลายหั่นติ
อืม มาใส่หน้าให้ใหญ่น่ะ
น้องเชอ เห็นได้ลูกเห็นบ่รถลุงจอยล่มนะ หืม
ย่านบ่ดิน
รถปิ้น จ้า
คนบ่ได้เจ็บหรอว่า
บ่หรอกไม่ได้เป็นหยัง
เดี๋ยวยันว่ายันว่ามันดิดมันเตะ
เปิดเอาด้วยน้ำมันอะไรนะ
เพิ่นเอาไว้ว่าอยู่อันเอากระซ้ามาตรงเอาพอดีไว้หวดอันนั่นว่ะจูฟืนจูไผว่ะเนาะ
เปิดให้ว่าเอากระตุกตรงเลย
มันก็ตกอันมันมันบ่ถึงเลย
ร้านแตกบ่อย
มันขาดบ่
ดูดบ่
สายมันเตะแล้ววะ
คืออันคือแบบหัวลงทั้งดุมทั้งนั่นผู้
น้ำมันกระเบียบ่น้ำมัน
มือสุดท้ายติ
อือคนบ่เป็นหยังให้ลองเลยเนาะ
เป็นแค่ทำเลี้ยวใช่คนก็
อ๋อ มันก็ออกได้เฮ้ยน่ะ
เอ้าเล็บหัก
ไปหาแม่บัด
ไปหาหาน้ำหันแล้ว
อ่าอันนี้เด็ก
เล็บกระเฮียหนึ่ง
ฮักอันเฮียบ่เฮ็ดอันนี้
บ่ได้สังเกตได้เตยนะ
เล็บจนออกขนาดรถ
<laughs> ว่าคนว่ารถเนาะ
ขนาดเด็กได้นี่
ว่าคนว่ารถอันนี้เล็บกระเฮีย
ขนาดเด็กยังเด็บจนเฮียเฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย เจอแต่คนเนาะ
อืม ข้างนั้นได้สันเบิ่งอยู่ข้างนั้น
ยังอยู่
ไปหางุมมาไว้ได้เตยไปหางุมมาไว้ไว้ให้เพิ่นจอดได้
งุ่มสิได้บัด
เอาไว้ให้เพิ่นจอดเด้ งุมบอลมันแล้วบอลมันล่มมาแล้ว
โอ้ยไปไปจ้ะเดี๋ยวลงไปดำนาก่อนพี่น้องเอ้ย
หันยังทันได้เบิดได้เตยอะ
ต้มเอาก่อนนะ
ตกไว้หันแล้วตั้งไว้หันแล้ว ตั้งไว้เชิงบอลมันล่ม
อืม ตีนเด็กค่อยจะเฮียบัด
โอ้
ไปหางุมตีนได้อีกเด้อ
ยใช่
หางุมบอลมันหันแหละ อืมเนาะจังแม่นมันยาก เล็บออกไปเล็บหนึ่ง อืม ใครได้ปลาคอนะ มีหอดปลามันบ่ได้ถือได้น่ะ มันบ่ได้ถือมันได้น่ะ จังแม่นมันเนาะโอ้ยเต๋อเอ้ย
ว่าลำให้โก
ยันว่ามันใส่แบบแบบเหือแห้งมันแห้งมันบืนใช่ไหมมันก็ดำให้ไว้ ยามันไม่ได้ก็หาสมหายังเอาไอเตอร์ยังบอกอยู่ว่ามีแต่อันนี้เหรอฮะ มันยังนะ
ไปเก็บปากคอยทุ่งนา
ไผได้ไผได้
เขาเนี่ย
โอ้คือหมานแท้
เอ้ามึงห้างยางว่าไปเด็ดหาเนี่ยไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวป้ามันอยู่สิตัวละยังว่ายังอยู่จะลงมา
คือ
เอาขึ้นมา
จะบอกมีพวกมันอยู่ปะจ๊ะ
คิดอันคิดอันคิดว่างูจับเอาขึ้นมาเห็นปะ
มีบ่ดิน ไปหาบ่หาไอเตอร์บ่
นี่อย่าเป็ดนะนี่
ไปหาไอเตอร์ไป เป็นมาอ้างเลยนะเอาไปขังไว้ไปหา
ไปหาไปอ่างไป
ฮะ
ไปอ่างป่า
ไป ไปอ้างไผ
ไปอ่างเป็ด
ไปอ้างเป็ดได้ได้
มาไปกินมันเลย
โอ้ยเนาะ
ตอนลาเด้ตอนลาลา
น่ะน้ำบักหลายหนึ่งหลายย่อยอยู่น่ะโอ้ยเนาะ รถก็ได้พี่น้องเลยมาตายมาตายตอนท้ายตอนสุดท้าย จังแมน บีโทรว่ามาเป็นตอนนี้เนาะว่าสิขึ้นมาข้างหน้าพี่น้องเลยได้ยินเสียงไอเตอร์เอิ้นป้าป้าป้าอยู่ กำลังพาไอเตอร์นั่งอยู่ข้างในพุ่นแหละ เจ็ดหน่อยก็ลาแท้ดินเอ้ยป้ากับข้างเขาไว้พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวเมื่อเบิ่งหดเข่าก่อนเอ้ย อันอินเตอร์ก็ให้อันน้องคิมเอาท่า อยู่ท่าเด้อล่ะเด้อ ป้าเมื่อช่วยเขาก่อนเด้อ โอ้ยสัตว์แต่งตัวลูกอีนายนี่ สบแดงไปเลยเยอะนี่บ่
ไปดี งูได้นะดีชิม
สบายดีเห็นยังนะ อยู่ท่าเด้อเด้อป้าเมื่อช่วยเขาก่อนเด้อ ข้าวข้าวไว้อุ่นข้าวเย็นไม่ได้เอ็นหนึ่งข้าวอันนั้นดอกพี่น้องเนาะอุ่นข้าวเย็นตอนแดงๆงามเป็นทั้งสีบงามสบแดงไปเลยอยู่
ชิมของตอนน่ะเป็นบูชี
สิไปทางไหนก็แต่งตัวงามแท้
ไปใช้ ชิมของตอนเป็นบูชี
เพื่อนนี่แหละติก็แต่งตัวงามแท้สนอก อ่ะไปไปซะไปช่วยเขาก่อนพี่น้องเลยเนาะ
มานี่
ไปช่วยเขาทางเฮือนนะผู้ใดอยู่เอ้ยคิมเด้อเด้อน้ำคิมถ่าเด้อ ทางพุ่นกระดำหน้าอยู่พี่น้องเลยเนาะแต่ว่าไม่ได้ลงซอยเพิ่นยังไม่ได้สั้นเศร้าอยู่พี่น้องเลยก็เลยไม่ได้ลง ให้เพิ่นดำยังให้สุดท้ายมื้อนี้เนาะ โอเคสพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะเอาลูกเอาหลานคือเก่าอยู่เฮือน เก่าคือเดิมเด้อเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามา ติดตามเข้ามาให้กำลังใจ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเลยเนาะพบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเลยคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเลย